สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าสโมสรในอิตาลีและสโมสรในเยอรมันต้องการพิจารณาความเป็นไปได้ในการยืมตัวจาดอน sancho แต่ทว่ายังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้แมนยูพิจารณานะครับซึ่งทุกอย่างนะครับจะขึ้นอยู่กับว่าแมนยูเนี่ยต้องการจัดโครงสร้างข้อตกลงนี้อย่างไรข้อตกลงนี้นะครับก็หมายถึงค่าเหนื่อยของ sancho และค่าตัวของ sancho แหละว่าสโมสรที่เข้ามายืมเนี่ยต้องการที่จะทำตามเงื่อนไขของแมนยูที่เขาต้องการหรือเปล่าเพราะว่าแมนยูนะครับต้องการให้สโมสรที่จะมายืมตัว sancho นั้นรับผิดชอบค่าเหนื่อยของ sancho สูงถึง 70% ส่วนอีก 30% นั้นแมนยูก็จะช่วยเหลือแค่เท่านั้นนะฮะทั้งนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ sancho ในอนาคตนะครับมันก็จะส่งผลต่อการตัดสินใจของแมนยูว่าจะทำอย่างไรดีกับอามัด ดิโลและเปลิสตีในเดือนมกราคมนี้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ The United Stand นะครับที่ออกมารายงานนะฮะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าตอนนี้แมวมองหรือตัวแทนของแมนยูได้เข้าพูดคุยกับตัวแทนของตีมอร์เวเนอร์รวมถึงเซลูกุยลาซี่เรียบร้อยแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องรอการตัดสินใจของแมนยูว่าจะทำอย่างไรกับมาร์กซิยาวถ้าเกิดว่าแมนยูพิจารณาร่วมกันและในการตัดสินใจของมาร์กซิยาวการมาของตีมอร์เวเนอร์รวมถึงกุยลาซี่ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสปอร์ตสื่อของสเปนนะครับอันนี้อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูนะครับคือทางสปอร์ตเนี่ยเขาได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับราฟินญาปีกขวาของบาร์เซโลนาในช่วงเดือนมกราคมนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าทางบาร์เซโลนานะครับจะตั้งค่าตัวราฟินญาสูงถึง92ล้านยูโรซึ่งอาจจะทำให้แมนยูจำเป็นต้องขายผู้เล่นบางส่วนออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้เพื่อจะระดมทุนซื้อราฟินญามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนะครับโดยว่ากันว่าผู้เล่นหลักๆนะครับที่แมนยูจะขายออกในเวลานี้ก็มีอยู่4คนนะครับก็ได้แก่ 1 มาร์คซิยาว 2 casemiro 3 เจดอน sancho 4 ดอนนี่ ฟานเดเบกแต่อย่างไรก็ตามนะครับผู้เล่นหลักๆที่จะออกจากแมนยูในเดือนมกราคมนี้นะครับก็จะมี sancho และก็ดอนนี่นะครับที่ได้ออกส่วน casemiro และก็มาร์คซิยาวเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่มาร์คซิยาวเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงนะครับว่าจะออกจากแมนยูและเผลอๆเนี่ยแมนยูก็อาจจะปล่อยจนหมดสัญญาแบบก็ปล่อยแบบไร้ค่าตัวไปเลยฟรีเอเย่นไปเลยนะครับอ่ะมารอดูกันนะครับว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ที่แน่ในตอนนี้ผู้เล่นทั้ง4คนนะครับก็มีแนวโน้มที่จะออกจากสโมสรแมนยูสูงมากๆ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ The United Stand นะครับที่เขาพูดถึงอัลไตเบนเดียนะครับว่าเราจะเห็นอัลไตเบยินเดียลงเล่นให้กับแมนยูในช่วงที่โอนาน่าไปเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนและจะไม่มีการเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าในตอนนี้แมนยูพอใจกับผลงานการฝึกซ้อมของบายินเดียมากๆนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Express นะครับที่ออกมารายงานว่าในเดือนมกราคมนี้แมนยูอาจจะไม่ใช้งบมหาศาลในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นเข้ามาแต่อาจจะใช้แผนเดิมก็คือยืมตัวผู้เล่นในเดือนมกราคมนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าในเดือนมกราคมนี้แมนยูจะยังคงวุ่นวายกับการขายผู้เล่นบางส่วนออกจากทีมเพื่อที่จะนำเงินจากการขายผู้เล่นในเดือนมกราคมเป็นเงินระดมทุนซื้อผู้เล่นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับและยังไม่พอนะครับถ้าหากว่าเซอร์จิม แรตคลิฟสามารถซื้อหุ้น 25% ของแมนยูสำเร็จนะครับการซื้อผู้เล่นเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์เหล่าสาวกปีศาจแดงอีกนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรตคลิฟคาดว่าจะเข้าขอคำแนะนำจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างสำคัญสำคัญที่สโมสรแมนยูซึ่งในการเข้าขอคำแนะนำในครั้งนี้ก็อาจจะรวมถึงการแต่งตั้งผู้อำนวยการด้านกีฬาคนใหม่ของสโมสรซึ่งว่ากันว่าทางอเล็กซ์ เฟอร์กูสันอาจจะแนะนำให้เซอร์จิมแรตคลิฟไปดึงตัวดองกี้ฟรีแมนผู้อำนวยการด้านกีฬาของคริสตัลพาเลซมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูถ้าเกิดว่าเขาซื้อหุ้นสโมสรแมนยูสำเร็จนะครับแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ดองกี้ฟรีแมนนั้นจะออกจากคริสตัลพาเลซและมาร่วมงานกับแมนยูเนื่องจากว่าสัญญาของฟรีแมนกับพาเลซเนี่ยค่อนข้างจะเหลือเยอะนะครับดังนั้นมีแนวโน้มสูงมากๆที่เซอร์จิมแรตคลิฟจะพยายามโน้มน้าวใจแดนเอสเวิร์ธผู้อำนวยการด้านกีฬาของนิวคาสเซิลมาเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาของแมนยูถ้าเกิดว่าเขาซื้อหุ้นสโมสรแมนยูสำเร็จนะครับก็ถ้าเกิดว่านับจากผลงานล่าสุดของแดนเอสเวิร์ธนะครับที่มาเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาของนิวคาสเซิลเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มนะครับเริ่มเห็นแล้วว่าผลงานของเขาเนี้ไม่ธรรมดานะครับคือจากเดิมเนี่ยนิวคาสเซิลไม่ค่อยจะมีอะไรเลยนะทุกคนนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยมาซีซั่นนี้แล้วครับก็ซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันเป็นแปลกๆนะเหมือนม้ามืดมาเลยนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะถ้าเกิดว่าทุกคนดูบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะรู้เลยว่านิวคาสเซิลในเวลานี้ก็เป็นทีมหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้ แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอก ดังนั้นนะครับ ผมอยากให้พวกเราสาวกปีศาจแดงทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ ไม่ว่าจะแพ้ ไม่ว่าจะชนะ เราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับ เพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ